สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับ Ody Channel กันอีกครั้งแล้วก็เหมือนเดิมครับ N B A ทู เค ทเวนตี้ กับโหมด MyCareer ครับ มาหลังจากที่แหมตอนที่แล้วปล่อยเป็น shooting guard นะ ไปลุยปากันไปครับ ก็เดี๋ยววันนี้สลับกันบ้างครับ มาเป็นเซนเตอร์กันบ้างครับ เซนเตอร์ตัวนี้ก็ผมดันมาจนถึง โอ เก้าสิบสาม แล้วครับ ซึ่งคิดว่าอีกนะ ประมาณสักเกมสองเกมเนี่ยน่าจะเอ่อ My Point น่าจะเต็มครับ My Point น่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะได้อัพไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึง เก้าสิบสี่ หรือเปล่านะครับ ก็คือที่สลับมาเป็นตัวนี้บ้างเพราะว่าก็สลับสลับกันบ้างผัดๆกันเดี๋ยวจะเบื่อครับ อันนี้ก็จะมาเป็นเอ่อเล่นกับบอทนะครับ ตัวนี้จะยังตัวนี้ยังอยู่ในเอ่อซีซั่นที่หนึ่งอยู่นะครับ ยังเป็น rookie ในซีซั่นแรกอยู่ครับ ซึ่งผมเนี่ยเล่นมาจนถึงเอ่อช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วครับ ซึ่ง ซึ่งเอ่อคือผมเนี่ยดังเนี่ยเนี่ยล็อกเก็ตขวาบนเห็นปะผมเล่นมาเอ่อทั้งหมดเนี่ยชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบสี่ ครับ ก็ อีกแค่ไม่กี่เกมครับ เพราะว่าตอนนี้มันรวมๆกันมันเป็น ห้าสิบแปด นะครับเขาแข่งกัน เอ่อแปดสิบสอง อีกไม่กี่เกมครับ ประมาณนิดๆหน่อยๆครับ ผมกะว่าเดี๋ยวจะเล่นตัวเนี้ยไปยันเพย์ออฟเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เล่นในโหมดเพย์ออฟด้วยนะครับ แล้วก็อัดมาลงด้วย ไม่รู้ว่า จะอยากดูไหม ถ้าอยากดูก็เอ่อคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ว่าเออเออเดี๋ยวอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจัดให้ครับ ซึ่ง วันนี้ก็สับมาเป็นตัวนี้ก่อนครับ ส่วนตัว shooting guard เนี่ย shooting guard เนี่ยในลีกอ่ะผมยังเล่นไปถึงแค่ มันยังอยู่ในช่วงต้นของฤดูกาลอยู่ครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะเล่นซีซั่นที่สองต่อเนี่ยก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับหรือถ้าใครอยากดูก็เม้นบอกไว้ได้ครับ หรือว่าอยากจะดูเล่นปลาก็เม้นบอกไว้ได้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมอยากดูอะไรก็เม้นบอกไว้ได้เหมือนเดิมแต่วันนี้เป็นตัวนี้ก่อนครับ Center Interior Force ครับไป เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลยครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Boston Celtics ครับ เอ้ยไม่ใช่ไปเยือนบ้านเขา <laughs> ไปโทษทีพูดผิดพูดผิดไปเยือนบ้านเขาครับ วันนี้ใส่เสื้อสีแดงแล้วกันครับ ไปลุยกันเลยครับ
Then it's P J Tucker, and it's House in at the three, the small forward.
เออมาเปิดครับ เรานำก่อนครับเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราเราจำบอลได้ <laughs> ชิบหายอยู่ดีก็นำเฉย
And for Boston, Tatum and Kanter together down low. Walker in, in at the small forward. Doris, the depth of talent for these two teams, a real point of pride for both.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ โดนนะมึง
Well, I think both of these
เอาก่อนเลย มาถึงก็เอาก่อนเลยครับ
Kevin, in their ability to surround their star players.
เป็นไงลูกสูตร ครับเพื่อนเราวิ่งเข้าไปแล้วก็แหม เจอลูกนี้ครับ
You have to have stars, but the key is the stars' greatest attributes.
เรียบร้อย
That is the measure of a great front office.
เฮ้ยโอ้โห
Tatum, good, and Smart gets the assist.
โดนครับ แหมมาคัสสมาร์ทครับ
Well, you have to admire how Smart is running this offense right now.
จ่ายตัดเข้าไปให้ เจสันเททัมครับลูก นี้
Walker against Westbrook.
ไม่ให้
It's deflected.
ไม่ให้ ไม่ให้ มันจะมาขึ้นง่ายๆอย่างนี้ได้ไง
And Tatum over to help. Harden outside. Left side Westbrook. He lobs up the alley-oop pass.
อุ้ย นึกว่าไม่ไม่ส่งแล้วนะเมื่อ กี้
And Smart with a clear path to the hoop, and he makes that one.
อืม ไม่น่าขอเลยวะ แม่เสียดายครับ คือ เมื่อกี้นี้ผมวิ่งเข้าไปนึกว่ามันจะโล่งแล้วโดนดัน
Well, this is what you want on both ends,
เห็นมันตั้งท่าชูต
to win the battle of effort.
แล้วด้วยครับ นึกว่ามันจะชูตเลยครับ
And that's exactly what you can control.
แหม ที่ไหนมันจ่ายครับ
And Walker kicks to Hayward. Inside, Kanter.
เฮ้ย โอ้โห กระโดดช้าไปหน่อยครับ แม่เคน
We can see how dialed in Gordon Hayward can be.
ต้าครับ ใช้ความหนา
When he's on his game, the vision is exceptional.
กระโดดเบียดแล้วก็ แหม่โยนบอลลูกนี้ลงไปครับโดนนำครับหกต่อสองครับ
First time. Last game he had thirteen.
เสร็จชูเถอะเพื่อน ชูเถอะเพื่อน อือหือโลขนาดนี้
Harden against Smart. Trying to get something going.
เอาแล้ว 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 contact dunk ไปหนึ่งดอก
And the second chance becomes a dunk. We could feel
ฮาร์เดนครับลากเข้ามาลูกนี้แล้ว เลไม่ลงครับ
over here.
เจอผมตามเก็บ rebound แล้ว dunk แสกเข้าไปครับ
The Utah Jazz.
Well, you also have to credit the way he controlled the pace of the game and was able to create for his teammates.
อือหือแม่ง jump shoot เขียวลงไปครับ
Come on, guy, that's as wide open as you're going to get.
มาคัสสมาร์ท แม่แต้มยังโดนนำ
The defense needs to lock in and be better than that.
อยู่ครับลูกนี้ยังตี คืนมาไม่ได้ครับ
Some tough offensive sets. They want to turn it around.
Yeah, right now you just need a bucket to get some momentum.
ไปเออสวย เอ
Harden gets the bucket.
อ ให้เขา รู้ว่าเราก็
And I love seeing Harden get room to shoot
jump shoot ได้เหมือนกัน อืม เอาเว้ย เอาเว้ย
from that mid-range position and effective.
กันให้ได้ก่อนครับ กันให้ได้ก่อนครับ
Give an inch. They defended and contested every shot.
And the Celtics looking to bounce back and make another
บอยโดดก่อน อุ้ยเผลอเผลอ เผลอ
And I think, Greg, they certainly have the
โดนหลอกครับ
to do it.
แม
This is a team that remains on the upswing.
่ โดนเคนต้ามันหลอกทีนึงครับโอ้โห
They have draft picks and acquisition for the future.
ผม หลงเลยครับ
Here is Harden
ข้ามไป
Enes Kanter's basket.
rebound มาดิครับ มาดิครับ
Nice jam.
ราชา rebound เว้ย รู้จัก ว่า
With which he's crashing the backboards right now.
นี่ขนาดไม่ใช่สาย rebound นะเนี่ย
Some, oh, that's terrific defense there. That's how you protect the rim.
Here's Hayward, and it's blocked.
ไม่ให้โอ้ย
And that's out of bounds.
นี่บาสหรือวอลเล่วะเนี่ยโอ้โหหายเลยครับอืมสวยว่ะ
Boston will retain possession.
Its toll because his combination of athleticism, strength, and motor makes him an absolute monster on the defensive end.
กดช้าไปหน่อยว่ะจะกดให้แอร์นี่แหละแต่ว่ามันช้าไปหน่อย
Hits the three from the wing.
โดนเลยครับเมื่อกี้แม่คือเมื่อกี้ผมวิ่งหลุดเลยนะแต่ผมกด
Smart's got nine.
Great ball movement there.
สามเหลี่ยมแล้วผมนิ้วไปแข็งเฉยไอ้ห่าเลยไม่ได้ alley-oop เลย
Outside Westbrook.
อะไร
Shot opportunity.
อะไร
And the layup is good.
อะไร
And they've scored several times already here
ไม่ใช่เวสบุ๊ก กับมึงเล่นอะไร ไม่ ช่วยชูไม่ลงสักลูกไอ
in the first quarter
เวน
on the inside.
Brown's checked in. Now here's Westbrook.
เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว
Nothing yet on the scoreboard for him.
เนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
And that one gives them a plus five rebound advantage, Kevin.
มึงคิดจะทำแต้มบ้างไหมแต่ วันเนี้ย
Here's Walker. The shot's good.
โอ้โห นอกจากไม่คิดจะทำแต้มแล้วไม่คิดจะ
Brown making the play.
I think Brown demonstrating he's got a great under.
ป้องกันด้วย โอ้ กูงงกับมึงเลยว่ะ
Nothing seems to be going his way this quarter.
Well, not at the offensive end, certainly. He cannot buy a
โอ้โห โดนอีกแล้วครับโอ้โห ยาวๆแล้วทีนี้มึงยี่สิบสองต่อสิบครับ
Seen a possession like that from him
กูไม่กลับแล้วมั้งกู
ending with a
Over to help. Kicks it out to Harden and taken away by Brown. And here's the fast break.
กูเองเลยลูกนี้
Leading the way.
ไม่ทันโอ้โห
It is good.
คือ ตอนจะจ่ายเห็นมันโล่งอยู่นะแม่
He's got his third bucket of the night.
เสือกโดนตัดบอล
He's been excellent so far, coming in.
เซ็งเลย
Sub in for Danuel House. Looking to end the run.
เออเมื่อกี้พิงใส่เททัมครับแล้วก็ layup ไม่ลงครับเจอเก็บ
And Kevin, even though they're down, he's still looking to be the spectator.
rebound ซ้ำแล้วก็ ตามมา dunk เข้าให้
Best time to do it. So it's Boston.
Now, the Rockets making the shot. Stolen by Westbrook.
สวยไปเลยถึงห่วงถึงห่วงมึงจะเลี้ยงออกไปไหนอะเออมึงก็วิ่งตรงๆเข้าห่วงไปสิวะ
When has become, because of social media, so much smaller. You know, I do think that certain larger markets, L A, New York, can be a blessing and a curse.
เอาออตินริ เวอร์ชุด อื
It does still feel like that media scrutiny
อกู สงสัยจริงๆว่ะ มึงยืนรออะไรกันวะ
is a little bit larger.
alley-oop นี่
When things are going well, it's the best thing in the world.
เอ อจัดไปเพื่อน สวยๆ
When things aren't.
They've got P J Tucker, Rivers out there with Harden, and it's House in at the small forward position.
การให้อยู่ทักเกอร์การให้อยู่ การให้อยู่
And it's time for an injury report.
อืมกูเองโอ้โหมันไม่โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้
This is a team that had title hopes, Kevin, and this is not what they need.
เอาเข้าไป โอ้
Thank you, David. Guys, the only thing you can wish for is that the prognosis isn't quite as bad as they're making it out to be.
ยไม่คิดจะ มีแต้มกันเลยเพื่อนกู โอ้โหแล้วทำไมเขามา
Tough. Really hoping for better news than that.
ชุดไปลงชุด ไปลงเลยวะไอชิบหาย
Is off.
And that's where you want to make the next pass.
ไปฮา เดนมึงต้องมีแต้มอ่ะวันนี้กู
This guy is a good scorer, but the defense was right on him.
พูดเลย
Nice move.
วายโดดไปไหน
He lays it in.
โดดไปไหนกันแน่เจอ กูหลอกมากแล้วมึง
fourteen points for him.
Well, the coaching staff loves seeing, encouraging to see Kanter trying harder on the defensive end.
โดดสองคน เลยเมื่อกี้
There's height. There's ability to block shots.
ตัวกูเฉยโอ้
Go to work, Enes.
โหมาไม่ทัน
Hits it from three-point range.
จะตามจะตามแม่งโดนนำ
Selfishness can be infectious.
Stolen by Kanter.
เอาแล้วทำไมทำไมกูโดน steal อย่างนั้นวะ
Feeds it to Smart. And
อือไม่ทัน
dunk by Smart.
อะไรวะเมื่อกี้มัน ล้วงเข้ามาได้ยังไงวะกูงงวะ
Well, it's about anticipation, Mark.
And the pass to House. Back to Westbrook. And here's Harden for three.
เอ อโอ้โห
That's good, and so Westbrook comes up with the assist.
กูเพิ่งเห็น มึงชูดลงลูกแรกอะเพื่อนมึงเชื่อไหม ส่วนไอ้ไอ้เต่ากูยัง
Harden's got his second basket of the night.
ไม่เห็นมันชูดลงเลยเนี่ย
Such a confidence.
Tatum passes to Smart. And again, Boston with the triple.
โอ้โห ทำไมมันแม่นกันจัง เลยวะ
And guys getting into a nice groove here.
ทำไมแล้วทำไมเพื่อนกูมัน ถึงไม่แม่นแบบนั้นบ้างวะ
D by Westbrook. And he puts it down.
มาดิครับ
Just a terrific effort on the offensive glass.
ลูกแรกไม่ลงครับลูก สอง ตามได้ครับ เคนต้าโดนอีกแล้ว
That's how they're going to cut into this lead.
เคน ต้าโดนอีกแล้ วทีนี้สองคนเลย
Has contact on the shot and now a three-point play chance as he'll head to the line.
โอ้ โหมึงจะไป ฟาวเขาทำเพื่อ
About it. The Celtics overcame injury to make the Eastern Conference Finals.
ได้ไหมกูว่าไม่ได้ห้าบาทเอา ไหม
Last season, he admitted his most trying in the twelve years as a coach.
โอ้โหจ่าย เฉย เออแม่งเอ้ยต้องรีบเล่นเดี๋ยวสามวิเดี๋ยวสามวิเพราะว่าเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วครับอื
Well, the aggressiveness of Russell Westbrook setting up that.
สวยสวย
Position has made him downright scary at times at that end of the floor.
Williams is checked in for the Celtics.
เออมาดิเล่นลูกเร็วเล่นลูกเร็วเขาเขา
Basket good.
And he's
มาประกบผมไม่ทันครับอืมสวยสวย
clearly led the way offensively.
Celtics leading by nine. Walker in the post.
อื
He's covered by Westbrook, and it's in.
มเวสบุ๊ก มึงทำไมปล่อยมันไหลเข้า มาง่ายจังเลยวะ
Basket number six for him.
He's becoming quite the two-way player.
Tyson Chandler, he's checked in for Houston.
โดนอีกแล้วมั้ง
Sefolosha comes in for Danuel House.
อือหื อง่ายแท้
Shot by Smart.
ง่ายแท
Yeah, and they're shooting.
้
By thirteen. Outside Westbrook. Trying to break that ice-cold streak.
เออ แม่งเอ้ย
And they call the foul, so he's got the and one chance here.
มี ฟาวลงกับเขาบ้างแล้ว เพื่อนกู
Players in the N B A, and who can match up to the intensity of Russell Westbrook? This guy goes full speed, one hundred percent every second he's on the floor.
โอ้ โหเนี่ย มึงคือยัง ไงวะ แม่งทำไมทีมนั้นเขาชูดลง
And regardless of how you rate Westbrook, you have got to admire.
เอาลงเอา แล้วทำไมทีมกูแม่ งเล่นไม่ลงไม่ ลงไม่ลงวะ
Done a fantastic job of finding open space to operate within the first few quarters.
One of the things every player is known for is he feeds with the offensive end.
เนี่ยมึงดูดิ มึงดูดิแม่งทำ อะไรก็ลงกูงง ว่ะ
Yes, that.
Walker and Smart, the guards. Tatum and Kanter together down low. And it's Hayward in at the three spot.
อืม
That's the group for Brad Stevens getting.
มึงอย่าชุดลงกับเขาอะนะมึงนะ
And here's Smart.
โดนอีกกูว่า เนี่ยถ้ากูไม่บล็อกก็โดนอีกอะ
Got a hand on it. Here's Westbrook.
ถึงห่วง เอ อแม่ง
Uses the glass to finish the layup.
เอ้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยสิบเจ็ดแต้ม
Westbrook's got eleven points.
ตามไม่ทัน
Well, you have to Russell Westbrook. This guy plays with power, and he will go right through a defender.
โอ้โดนอีกแล้ว
That one drops for him.
กูจะพูดไงกับมึง ดีวะ
twenty points for Marcus Smart.
ข้างหลังนี่แม่งโดนง่ายสัสๆ
The defense not putting it at making the weak coverage pay.
Westbrook
มึงฝืนน่ะ เพื่อน
goes back up. Sweet move.
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอ้สองตัวนี้โดนอีกแล้ ว
And, you know, it's one thing to get the convert.
เอ อ
He was in perfect position under the hoop, Greg. You're right. Once he gets his hands on the miss.
เนี่ยมึงดูดิ ทำไม ทำไมข้างหลังโดนตลอดเลยวะ
Shots good by Walker.
ทำไมโดนตัดล่างง่ายชิบหายเลยวะ
They continue to attack.
Smart misses.
And the activity he shows around the rim is why he is such a respected
เอ อ มีกับเขาหน่อยดี
defender.
วะไอชิบหาย
And what do you love about his work defensively?
แม่ไม่ใช่โดนอย่างเดียวเลยเวน
The ability to challenge.
Totals have taken a dip over the past few months. He's got to get back to giving the kind of effort on the boards
เอาแล้วมึงถอยมาให้เป็นตัว กูได้ไงอ่ะ
we were seeing from him early.
Brad Wanamaker's checked in for Marcus.
โอ้โห มึงอะไรวะแล้วมึง rebound สู้มันได้หรือไง
And the heart with which and his
มึงบ้าปะเนี่ย
Moving it around. Pass to House. Here is Harden. Defended by Hayward.
เออสองหรือ สามสองแต้มกู
And Harden gets it to go in on the assist by House.
ว่า สองแต้มอืมมา สิบแปดแต้มครับ
ten points for James Harden.
ลุยๆกันไปครับจังหวะนี้
And Walker's got the ball. Unable to get that one. The Rockets go the other way with it. Here's Westbrook.
มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
The absolute ferocity from Russell Westbrook, the rim.
ให้มันได้อย่างนี้ทั้งเกมสิวะไอ้ห่าเอ้ย ลูกนี้ดัง
My goodness, how you feeling?
อย่างสวยครับ
And he overshot that one, missing.
แย่งกู rebound อีก
Listen, he knows he should have made that shot.
ไป เฮา
We'll see if they can work it back to him in that same area.
ได้ไหม สวยเพื่อนสวยเอาแล้วค่อยๆมาค่อยๆ
Good.
มา
That's their third straight make
สิบสี่แต้มนะครับจังหวะนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย
off an assist.
Rockets have gone seven of thirteen in the third quarter so far,
เข้าไปทักเกอร์เข้าไปเว สบุ๊คข้างซ้ายน่ะ
just above fifty percent.
ชุดเออกู
No one near Westbrook as he lets it go.
rebound เอง เอ้ยสวยเพื่อนเอาแล้วมึงค่อยๆมาแล้วค่อยๆมาแล้ว
Knocks down the three ball. Westbrook's Capela, he's checked in for P J Tucker. It's stolen by Capela.
เฮ้ยสวยว่ะ ไปแล้วฮาเดนไปแล้วถึงห่วงเลยเพื่อนถึงห่วง
Here's Harden.
สวยๆเออเอาแล้วครับเอาแล้วตามมาแล้วครับเหลือเจ็ดแต้ม
Yeah, just constantly attacking
เท่านั้นครับโหเรานี่รันยาวๆเลยครับจังหวะนี้
the paint. Harden does not settle.
เฮ้ยตัวกูข้างในตัวกูข้างใน
The pass to Poirier. Laid in with a nice touch off the glass.
โอ้โห พลาดเองครับ ผมมันพลิกตัวกลับมาช้าพลิกกลับมาไม่ทันครับ
And here are the Rockets outside. A very nice fifty percent mark, shooting the three ball well. Here's Walker, and the basket is good.
โอ้ยเวสบุ๊กกูอีก
He's got a chance here for one more at the line.
แล้ว เฮ้ยจะตามจะตามโดน
Well, this guy has been efficient and effective all night.
อีก
That reality is this, Kevin. I love to see teams play in transition, get out in the open floor.
เอ้าแล้วโดนอีก
What's better than watching Steph Curry
ขยันฟาลงจริงๆเพื่อน กู
cross half court?
Overpassing. Well, that shot was an example of underpassing.
Well, there's no doubt there were
นี่อ่ะ หายไปดิมึงอ่ะชูบอลให้กูตบเหรอ ฮะ
floor, but it's certainly definitely fallen off in this quarter. He cannot find one.
อือกูเองเลย อย่ามาขวางทาง กู
It's blocked, and that's out of bounds.
นี่ อื
Boston will retain possession.
เสีย turnover ครับเลยต้องต้องรีบตามกลับมาเก็บงานครับ
His first triple of the half. He had three at the break.
Down low.
อุ้ยเกือบ ไปแม่แสดงว่าตัวอยู่ใต้ห่วงแล้ว
And he floats in for the easy two.
ไม่งั้นแม่งกระโดด dunk แล้วสงสัย
Credit the assist on that one.
บังคับตัววิ่งเลยห่วงไปหน่อยครับ
This guy has been terrific. Team, however, struggling.
ไม่ถึง
Count it.
ตัวผมแม่งช้า
He's got nine points now in just the second.
ขยับช้าไปหน่อยครับ
Houston moving the ball around. No good that time.
ทำไมไม่ หมุน
Well, this is the kind of shot we've come to expect him to make.
กูคือกู อยากให้มึงหมุนไปทาง นู้นก่อนนะแล้วค่อยขึ้นอ่ะ
He's got to be upset with that one.
They get it again.
เอ้าแล้วทำไมกูไม่
The kick out to Walker.
rebound วะ ทำไมกูไม่ rebound วะเมื่อกี้ เนี้ยมึงชักมือลงทำไมวะ
Good Brown making the play.
Skill.
And one of the problems in the first half, that shoddy work <laughs> at the free throw line. They needed to fix that, and they've been much improved.
เนี่ยโดนลูกเนี้ยเป็นสิบลูกชิบหายโค้ชมึงไม่ทำส้นตีนอะไรเลยหรือไงวะ
Time.
Rivers surveying the D. In the corner, it's Gordon.
เอาชูดเพื่อน เออ
Capela tried to free himself up, and Gordon hits from deep.
เอ อ ไอห่าเอ้ย แม่งจะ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 ตามจะตามแม่ งโดนกลับมานำ
Gordon's got eleven points.
ยี่สิบแต้มเท่าเดิมอีกแล้ว
So many of Gordon's shots come from three-point range because he drains so many of them.
โอ้ย
When, when you've had his kind of success from beyond the arc,
อือสองคนแม่งยังรอดไป ได้อีกเหรอวะ
you're always gonna
อืม เอ
Count the bucket.
อหูยแหวกไปสองสามคนแล้ว
He's got thirty-one.
Boy, the consistency he's had tonight has been in pocket, and he knew what to do with it once it was there.
เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ลงซะ แล้ว
And as we head into the fourth, we'll see if there's a comeback in the works or if it's more of the same from the first three quarters.
มึงเป็นการ์ดที่จ่ายได้โง่ มากเลยมึงเชื่อกูไหม อือหือ
Taking a look at the Rockets.
โอ้ย
And Gordon
He's got an awful lot in his bag.
taken away by Williams and pushing it up. Here's Boston.
แล้วมึงจะวิ่งมาตัดหน้ากูทำไมเล่า
He blocks it again.
วู้ไอ้ห่าเอ้ยดีนะว่ากูยังตามมาทันน่ะ
A defensive stalwart so far.
Personally, professionally, what would you tell
แล้วมึงไม่ วิ่งตัดเข้ามาปะ
young women who are graduating college,
เฮ้ยสวยเลย
looking to get ahead in their career and what you
เอ อแม่งเอ้ย ดูแล้วไม่น่าทันน่ะ
Foremost, I've been very lucky, Kevin.
ตั้งยี่สิบแต้มชิบหาย เล่นเอาสถิติแล้วกันกู
Basketball's been a part of my life since I was horse. I love it. I would just tell young women, times are changing. Um, dream big. There's nothing that's impossible.
อื มเขาชูดทาง นี้มึงกระโดดบล็อกทางนู้นโอ้
And I'm so thankful to the N B A players and
Pull it in. Tucker's got five rebounds tonight.
They've been the better rebounding team by a healthy margin, but hasn't been enough.
ชูดเพื่อน เอ
Really left alone that time.
อ แม่ง เอ้ยมึงมาชูดลงแม่นเอา
And that's fifteen points for James Harden.
เวลานี้มันไม่มี ประโยชน์แล้วเอาชิบ
Well, that's his second three of the game.
หาย
He'll bring it up for Boston. It's Brown on the wing. Buries the long-range jumper.
อือหือ โดนอีก ยาวไปเพื่อน
And the Celtics lead by twenty.
ยาวไป
The game is never over, so you've got to continue to score, continue to build your lead.
หลบไป
And he comes up with the deuce.
เอ อ rebound ยับ ยับครับ
thirty-three points for him.
เฮ้ย
And you know, he's really been one of the few bright
แบกหลังแอนมาแล้วกู
With it, poked away.
โอ้ย
By Westbrook.
Russell Westbrook might be the most unique point guard in N B A history.
ไป มีไฮ ไลท์ให้เขาหน่อย ครับสักอันสองอันครับ เพราะวันนี้เล่นห่วย
What a great sense for when to fly.
เหลือเกินครับ
sixteen. To the inside, Williams.
หายแล้ว
Again with the block.
หายแล้ว
and swatting shots away with ferocity.
The G A, he is not messing around in this one.
เนี่ยมึงดูดิ กูเล่นอย่างนี้ แล้วเพื่อน ร่วมทีมกูเล่นอย่าง
The Celtics shoot just thirty percent from the field.
นี้
In the corner, it's Westbrook. Drills it from outside.
สวยเพื่อน สองหรือสาม สาม แต้มครับ
Westbrook's got twenty-four.
คือมันถามว่า
Challenging this D with the three ball.
ทันไหมมันไม่น่าทันอยู่แล้วครับ
That's his second from distance this half.
นะคือมันไม่น่าทันอยู่แล้ว
And he also
แต่ว่าเล่นไปครับ
first half, too.
เต็มที่ครับ
Time called here. The
So listen in on what Brad Stevens was talking about with his players. He said, keep grinding. We're in good shape.
ไม่ทัน
Things aren't always going to go perfect.
รู้เลยว่า ต้องตัดข้างในแม่งข้างในแม่งโง่เลย ห่าเอ้ย
Let that slow you down. Let
Since halftime, he has just been ice cold. Just can't seem to get anything to go his way.
ไม่ทันอีกแล้ว กู
The shot's good from Kanter.
ตัวมันถลำเมื่อกี้เนี้ย กูเสือกบังคับเดินหน้ามาหน่อย
And they are very comfortable running their offense through.
นึงครับโอ้โหเสียดาย
And Brown over to help.
กูกำลังจะจ่ายเลยฮะเสือกโดน steal ก่อนแม่งเอ้ย
And the
อะไรของกูวะเนี่ย
on the wing, Harden. A three ball. Buries it from three-point range.
เอ อ
All working for him. He was in a zone.
And this is exactly what a star player is supposed to do.
มึงขึ้น มา มึงขึ้นมา มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
Coming off a loss, he made sure they weren't gonna make it two in a row. Inside, here's Tucker.
สวย เพื่อน
Yep, it counts.
เอ อเอาเข้าไป เอาเข้าไป
Tucker's got four points this quarter.
เอาเข้าไป ตัว
Kanter, the pass to Walker. And he banks in the layup.
หายหมดอ่ะ
Walker's got
นี่คนหรือกลวยเนี่ยกูถามหน่อย
They are just
คนหรือกลวยวะเนี่ย
Westbrook. From outside the arc. The offensive rebound. And the bucket is good.
โอ้โห กูเพิ่งจะเห็นฟาวลงไอ้ชิบหาย
To the middle. It's tipped. Here's Westbrook.
เออแม่งเอ้ยกูต้องเก็บกวาดตลอด
And that's rocking the rim.
ชิบหาย ไม่คิดจะชูดลงกันเลย หรือยังไง
Get him to two points.
Back to Kanter.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันมันอะไรกันวะเนี่ย
You know he's gonna be coming hard for that tenth, too.
rebound อีก
He shoots again. Some solid defense from Brown.
อืม
Kanter passes it to Brown.
กระโดดก่อน
Finished off by
ไอ้ห่าเอ้ยกูกระโดดก่อนเองเลยลูกนี้ไม่งั้นนะมึงโดนกูอีกคนแล้ว
Unloads. And good.
โอ้โหกูวิ่งมาสกรีนลูกนี้อย่างสวยเลยว่ะแม่งเอ้ยชนกำแพงก็ให้ซะแล้วมึง
Not much.
one forty-nine left in the fourth quarter of this one.
เออนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วแหม
Teamwork
เห็นฮาร์เดนมันไม่มีช่องจะชูดผมเลยขอบอลซะเลยแล้วกันครับ
What about the finish? Inside. Now the dish to
ง่ายๆ
Gets it down to single digits.
เอ อสวย อืมเอาเว้ยอยู่ดีๆก็มามามาบีบหัวใจช่วงท้ายเกมว่ะไอ้ห่า
Feed, double. You, you gotta love that kind of
triple double ครับเรา เราขาดอีกแค่บล็อกเดียวเราจะได้ quadruple double ครับ
just about
ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าครับ
Open, he fires one. Busted. No good that time either.
And you don't want to give up that.
เอาให้ได้เวสบุ๊กเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้สวยเพื่อนสวย
Well, the vision isn't only about pressing.
เอาเว้ย ดูครับไขว้ หลังมาลูกนี้แล้วก็
Russell sees a driving lane.
ท่าเดิมเลย ครับ
Here's Tatum. Here's Walker.
เออ quadruple double ครับสุดยอด
There's thirty-nine seconds left to play here in the fourth.
โดนลูกนี้ประจำเลยวะตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลยไม่มีการแก้อะไรทั้งนั้นแผนนี้
thirty-one.
Dynamic.
Not to be. Good play defensively. And there's the bucket from Tatum.
โดนอีกครับเมื่อกี้จ่ายพลาดกันเองครับแม่
One point Celtic lead.
มีได้แค่ลุ้นเบาๆครับแต่ ไม่ได้ถึงกับ
And once they smelled blood in the water, you could see the killer instinct take over.
ลุ้นจนตัวโก่งครับ สุดท้ายก็แพ้ อยู่ดีครับ
And you want to save your best for last.
เวสบุ๊ก
Tonight, they've done that and then some.
เอาเรื่อง
Free throw no good for Westbrook.
อืม
Strengths, truly extraordinary.
เอาก็จบไปครับปิดไปด้วย
Picking up the win.
ลูกจุดโทษแป๊กๆของเวสบุ๊กครับก็
One, but they had the clear advantage down the stretch.
ขยับช่อง ว่างของการแพ้
Yeah, I mean, I, I love the way they executed on both ends of the floor, completely
จากยี่สิบแต้มลงมา เหลือแค่สิบเอ็ด แต้มครับแต่ก็แพ้ก็คือแพ้ครับจะแพ้หนึ่งแต้มสองแต้มแพ้ก็คือแพ้ครับ
under control for the vast majority of the game. And whenever there was a misstep, they just didn't allow it to fester.
เฮ้ย เดี๋ยวไป ดูสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่งครับวันนี้อย่างน้อยเราก็ได้ quadruple double มาครับเดี๋ยวดูว่าจะอัพไหม
Thank you for joining us.
โอ้โหไม่อัพวะน่าจะอีกสักสองตาน่าจะอีกตาหน้าแล้วก็อีกตาหนึ่งประมาณนั้นน่าจะอัพอยู่นะ
Kevin Harlan saying thanks for watching.
เอาละครับก็จบไปครับแหมแมตช์เมื่อกี้นี้ถือว่าได้มันนะได้มันช่วงท้ายครับแต่ว่า ตามธรรมเนียมครับเราพามาดู stat กันหน่อยครับโดนแคมบ้าวอลเกอร์ไปครับสามสิบเจ็ดแต้มแล้วก็มาคัสมาร์ทอีกสามสิบเอ็ดครับซึ่ง ตัวนี้ใครปิดครับ point guard ปิดครับตัวนี้ใครปิดครับ shooting guard ปิดครับ ไม่ต้องให้พูดมาดูฝั่งเรากันบ้างครับเวสต์บรูคครับยี่สิบแปดแต้มฮาร์เดนสิบแปดแต้มครับสามแต้มครับชุดสิบลงสามครับฮาร์เดนชุดเก้าลงสามครับ เฮ้ย เบิร์ดคำซิวาเด้อ <laughs> ดูนะครับ quarter แรกโดน quarter แรก quarter สองเยอะไปหน่อยครับถึง quarter สามกับสี่จะพลิกกลับมาได้แต่ก็ ไม่ทันซะแล้วครับไม่ทันซะแล้วนะส่วนเราก็เนี่ยแหละครับสี่สิบแต้มสามสิบห้า rebound สิบสอง assist กับอีกสิบบล็อกครับ แถมมาด้วยกับอีกเจ็ด turnover ครับซึ่งเอ่อเหมือนกับว่าพอเราเสีย turnover แล้วเราก็ตามมาบล็อกก่อนนะมีประมาณสัก สองสาม ลูกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็น chase down block สวยๆไปนะครับก็ คลิปเดียวพอดีกว่าวันนี้คลิป เกมนี้คลิปเดียวพอได้ดูแบบว่าจะได้ดูไม่นานเกินไปนะคลิปเกมเดียวก็เท่าไหร่ยี่สิบนาทีแล้วมั้งนะตัดตัดไปอะ แล้วเกมนี้ไฮไลท์เยอะด้วยชิบหายโอเคก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามได้นะครับเผื่อมีตอนใหม่ๆจะได้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
เอาละครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของผมไปด้วยนะครับผม Ody เอ็น บี เอ ทู เค นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมกดไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ